เลยจับมาเลี้ยงซะเลย <laughs> ลายมันกบบัดเจ๊กเลย สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับผมเข้าสู่ช่อง GP-EXOtic PET นะครับ <laughs> วันนี้ผมมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ก็ตัวใหม่เลยเออแต่ว่าไม่ได้เป็นสัตว์เลี้ยงที่ราคาแพงไม่ได้เป็นสัตว์เลี้ยงที่แบบต้องไปซื้อต้องหรูหราอะไรขนาดนั้นนะไม่มีไม่มีวันนี้ผมมีสัตว์เลี้ยงแบบบ้านๆหาเก็บมาเลี้ยง <laughs> ก็คือผมอ่ะรู้จักกับน้องคนนึงอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับน้องเขาน่ารักมากเลยน้องเขาไปเจอสัตว์เลี้ยงที่แบบกำลังเป็นกระแสเลยตะมุตะมิน่ารักกุ้มป้อมโอ้โหผมนี่แบบใจละลายเห็นแล้วยุ้ยน้องพี่อยากได้จังเลยหามาให้เลี้ยงหน่อยเขาก็เลยหาแล้วก็ส่งมาให้ผมเลี้ยงนะเอาง่ายๆเลยมันคืออึ่งอ่างนะครับ <laughs> คืออึ่งอ่างนั่นเองแต่ว่าที่น้องเขาส่งมาให้ผมอ่ะเป็นอึ่งเผาแล้วก็อึ่งลายเอ้ยนี่เป็นไงอึ่งลายเคยเห็นหรือเปล่าผมเห็นลายครั้งแรกนะ เท่มากเลยหน้ามันอยู่อย่างเงี้ย จริงๆแล้วตัวมันลายเหมือนลายบัตเจ๊กอ่ะเหมือนกบบัตเจ๊กอ่ะนั้นๆผมก็เลยเอ้ยอยากได้จังเลยน้องเขาก็น่ารักใจดีส่งมาให้ผมเลี้ยงนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้เพื่อนๆดูเลยว่ามันเป็นยังไงนะน่ารักขนาดไหนเท่ขนาดไหนไปดูกันเลยครับ นี่เพื่อนๆตัวแรกของเรา มันคือตัวอะไร มันคืออึ่งเผา โอ้โหอีสานบ้านข่อยเอิ่นอึ่งเผาเด้อหมอนี่เด้อ อยู่ไหนแล้วเนี่ย แหม โอเคเท่มากเลยเพื่อนๆ เป็นยังไง นี่คืออึ่งเผานะผมแกะออกมาเลยนะแล้วก็ มีที่อยู่นี่นี่นี่ที่อยู่ผมเตรียมไว้แล้วที่อยู่ ที่อยู่อยู่ในนี้นะในนี้เมื่อคืนผมไปจับมาหนึ่งตัว อยู่ไหนวะหายไปไหนเราก็ไม่รู้ เอ้ยนี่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  มันมาที่บ้านผมนะเพื่อนผมก็เลยจับมาเลี้ยงซะเลย <laughs> มันคืออึ่งยางเออนี่ผมไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆรู้จักเลยนะผมก็เอามานานแล้วแหละ นี่นี่นี่ เป็นไงตอนนี้คืออึ่งยางนะครับก็กินพวกเนี่ย แมงสดิ้งจิ้งหรีดนะครับตัวเล็กๆนะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูไอ้นี่ดีกว่า มาดูตัว นี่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 เดี๋ยวให้ดู นี่ทีเด็ดของเรา ที่น้องเขาส่งมาให้ผมนะครับนี่ เป็นอึ่งลายนะเพื่อนๆเอาง่ายๆลายมันเหมือนเหมือนกบบัตเจ๊กเลยนะเนี่ย ผมดูอุ้ยเท่จังเลยนะผมชอบจังเลย กี่ตัวเนี่ยโอ้โหเยอะอยู่นะ ถ้าซื้อเนี่ยไม่รู้ว่ากี่ตังค์โอ้โหเปรียวมากเพื่อนๆนี่นี่นี่โอ้ นี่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 เฮ้ย นี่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  เป็นไง นี่คืออึ่งลายนะ เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ไปแล้วหนึ่งตัว นี่ ดูลายมัน เป็นไง โอ้ลาย โอ้ ไม่ได้นะเนี่ย ไม่ได้นะเนี่ย ดูลายมัน เรียกว่าอึ่งลายเพื่อนๆเขาเรียกว่าอึ่งลาย ดูดิ กี่ตัวนี่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ตรงนี้นะ นี่นี่นี่ แล้วก็ห้าตรงนี้ อึ่งลายห้าตัว อึ่งเผาหนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็มีอึ่งยางหนึ่งตัวนะ ที่เลี้ยงไว้ โอ้โห เดี๋ยวผมว่าเรามาล้างเนื้อล้างตัวให้นอนๆกันก่อนดีกว่านะ ก่อนที่จะย้ายนอนๆเข้าสู่ที่อยู่ใหม่ เออ มา ลุย มา ล้างเนื้อล้างตัวกันก่อน อึ๊บ นี่ เอ้ย เทเลยดีกว่า <laughs> ล้างทำความสะอาดหน่อย เดี๋ยวกล่องนี้จะเอาให้แมงมุมอยู่ <laughs> ไม่มีเงินซื้อกล่องช่วงนี้จน โอ้โห น่ารักมากเลยนะ แต่ละตัว แต่ว่าพวกอึ่งลายพวกนี้ค่อนข้างเปรียว เปรียวมากนะเพื่อนๆนะ แต่ว่าผมบอกเลย ผมบอกเลยนะ สัตว์เลี้ยงของไทยเรานะ น่ารักนะ เนี่ย น่ารักไม่ต่างจากกบต่างประเทศ หรือว่าพวกเขียดอึ่งต่างประเทศเลยนะ มันตัวป้อมๆดูหน้าตามัน นี่ เป็นไง น่ารักเปล่า น่ารักเปล่า โอ้โห เท่อะ พี่แกเท่มากเลย เนี่ย แต่ว่าน้อง น้องอึ่งเผาอ่ะ คือน่ารักมาก นี่นี่นี่ ดูดิ เฮ้ย น้องอึ่งเผาอ่ะ เป็นไงบ้างลูกพี่ ผมว่าผมจะแยกกล่องนะ คือวันนี้ให้อยู่รวมไปก่อนแล้วค่อยแยก เพราะว่าอึ่งเผาเนี่ย น่าจะแย่งอาหารสู้ไอ้พวกอึ่งลายไม่ได้ อึ่งลายเขาเปรียว เปรียวจริงๆ มาโอเคเพื่อนๆ ล้างเนื้อล้างตัวกัน ก็เดี๋ยวย้ายเข้าบ้านกันดีกว่าเนาะ ขยับกล้องเอาดีกว่า เออ มา ขยับมาปุ๊บ ฝั่งนี้ทำอะไรกันอยู่ ไอ้อึ่งยางก็ดำดินไปละ มา เอาน้องอึ่งเผา น้องอึ่งเผาน่ารัก ปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆ เนี่ยน้องอึ่งเผา อึ่งเผาน่ารักมากเลยนะ เออว่า เท่ นี่นี่นี่ ปล่อยเอ้ย <laughs> ไปนะ นี่เออ อ่ะ เราอย่าเพิ่งดำดินดิ เราต้องลงมาโชว์กล้องกันก่อน ปะโถเอ้ย เออ อ่ะ ต่อไปก็ เดี๋ยวเอาลงอย่างนี้ดีกว่า มันถึง มันถึงจะเท่นะเพื่อนๆ ถึงจะเท่ นี่ เอ้ย เอาแล้วนะ อึ่งลายลงไป อารมณ์เหมือนเอาลงหม้อเลยตอนนี้ เฮ้ย เป็นไง โอ้เท่เพื่อนๆบอกเลย แหม น่าเลี้ยง น่าเลี้ยง ชอบชอบชอบ เดี๋ยวต้อง ย้ายที่ย้ายทางขยายพื้นที่กันหน่อยนะ แบบนี้ ฮัลโหล อึ่งเผาเจ้าเห็ดอีหยังอยู่ โอ้โห ดูดิ แมงสดิ้งเดินผ่านหน้ายังไม่กล้ากินเลย ไอ้นี่ก็ เฮ้ย ตัวอะไร ตัวอะไร อึ่งยางนะเพื่อนๆ ตัวนี้คืออึ่งยางนะเนี่ย เห็นป่ะ อึ่งลายตัวนี้ขุดรูแล้ว นี่เป็นไง นี่ โอ้ย ลายเหมือนบัตเจ๊กเลย ดูดิ ลายเหมือนกบบัตเจ๊กเลย อย่างเท่ นอนๆ อย่างเท่อะครับผม แต่ละตัว โอ้โห ไม่อยากจะพากเลย ไอ้นี่ ไอ้นี่ลงไปทำอะไรเนี่ย เออ นี่นี่นี่เห็นไหม น่าจะดำดินแต่ละตัว ขยันจังเลย ข้างในเนี่ย ข้างในกล่องเนี่ยนะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย อาหารเยอะ แมงสะดงสะดิ้งตัวเล็กๆเยอะมากเลยเนี่ย ก็นี่เป็นการจัดกล่องให้กับอึ่งอ่างนะ สำหรับคนที่อยากเลี้ยงอึ่งอ่างเนาะ แต่ว่าของพี่เนี่ย กล่องมันเล็กไป ควรที่จะใช้กล่องที่ใหญ่กว่านี้นะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีเงินซื้อเลย โอเคเนาะ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปขยายกันทีหลังแล้วกัน โอเคนะครับ เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปกันจนจบนะครับ อ่า ก็ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเด้อ เพราะว่าเนี่ย สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยนะ เป็นสัตว์ผมเริ่มมาเลี้ยงสัตว์บ้านๆแล้วนะครับ <laughs> ที่งบน้อยงบไม่มีนะครับผมเนี่ยเป็นการฝึกเลี้ยงเบื้องต้น ถ้ามีลูกออสผมก็อยากจะเอาลูกออสมาเลี้ยงตั้งแต่เป็นลูกออสเลยนะ แต่ว่ามันหาไม่ได้จริงๆนะ อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเด้อ